ทิปง่ายๆนะครับสำหรับการนำไฟล์ที่หายคืนมา จากครูบอยนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหา ไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ของท่านหาย ในกรณีที่ท่านไม่ได้ลบหรือไม่ได้เผลอลบมันไป สาเหตุเกิดจากไวรัสซ่อนไฟล์นะฮะในกรณีที่ท่านอาจจะนำแฟลชไดรฟ์ของท่านไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ที่ยังมีไวรัสอยู่นะครับไวรัสก็จะทำการซ่อนไฟล์ของท่านนะฮะทั้งที่ข้อมูลที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ยังคงอยู่วิธีการเช็คง่ายๆครับ ให้ท่านคลิกขวาตรงแฟลชไดรฟ์ของท่านนะฮะ แล้วไปที่ Property เพื่อเป็นการเช็คว่าข้อมูลของท่านยังเหลืออยู่หรือไม่นะครับโดยการเช็คว่าใน use ไฟล์ของท่านนะครับมีพื้นที่ในการใช้งานอยู่แสดงว่าไฟล์ของท่านยังไม่ถูกลบนะครับวิธีการที่จะทำให้ข้อมูลของท่านคืนมานะครับผมมีวิธีการง่ายๆที่จะมานำเสนอให้นะครับวิธีการก็คือเราจะใช้คำสั่งใน Dos ชื่อว่าคำสั่ง attrib นะฮะวิธีการก็คือเปิดโปรแกรม Notepad นะครับ ซึ่งมีอยู่ใน Windows ทุกตัวนะฮะ จากนั้นนะครับ ทำการพิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับ a t t r i b เคาะนะครับ ดอกจันจุดดอกจันเคาะนะครับลบ a เคาะลบ h เคาะลบ s เคาะ ลบ r ทับ s เคาะทับ d นะครับ จากนั้นทำการเซฟ นะครับไปยังแฟลชไดรฟ์ของท่านนะครับโดยการตั้งชื่อง่ายๆก็ได้ให้ท่านจำได้นะครับทีนี้ผมตั้งชื่อว่า บี บี นะครับแล้วเปลี่ยนนามสกุลเป็น .bat ครับ บี บี จุด bat บี บี จุด bat นะฮะเซฟไปยังแฟลชไดรฟ์ของท่านนะครับ ทำการเปิดแฟลชไดรฟ์ของท่านขึ้นมานะครับ จะมีไฟล์ บี บี นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นไฟล์ .bat ให้ดับเบิลคลิก นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บนะครับข้อมูลของท่าน ก็จะกลับคืนมาทันที นะครับ ในกรณีที่ไฟล์ ในแฟลชไดรฟ์ของท่านมีเยอะนะครับการโหลดในหน้า Dos นะครับหน้าจอสีดำๆจะโหลดนาน เท่านี้นะครับสำหรับการนำไฟล์คืนมาในกรณีที่โดนไวรัสซ่อนไฟล์